ในด้านความคล่องตัวของ AMX 50 120 ถือว่าทำได้ดีมากครับ ความเร็วเดินหน้า 66 ความเร็วถอยหลัง 21 ความเร็วหมุนตัวรถ 39 ความเร็วหมุนป้อมปืน 38 ถ้า stat ความคล่องตัวมาดีขนาดนี้ ผมว่าถ้าเกิดมาเป็น MT เนี่ยผมก็ไม่ว่านะ ไอเทมที่ผมใส่ก็จะประมาณนี้ครับ ตอนอัด footage AMX 50 120 ผมจำได้ว่าผมลบ footage ที่ไม่สวยไปเยอะมาก ผมเป็นคนที่ติดเล่นรถแนวหน้าเยอะจนมันฝังเข้ายีนไปแล้วตอนนี้ แต่พอมาจับ AMX 50 120 มันทำให้ผมเล่นรถคันนี้ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ มันเลยทำให้ผมต้องปรับตัวแบบเยอะมากแบบต้องศึกษาว่ามันควรจะเล่นไงประมาณไหน ซึ่งพอผมไปลองสักเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ไม่ได้สักที มันก็มีบาง moment แหละที่พอแบบเล่นได้บ้าง แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบเล่นทื่อตลอด ถึงผมจะเล่นเกมนี้มา 7 ปีหรือ 8 ปีเท่าไหร่เนี่ย มันก็มีบ้างแหละที่บางอย่างที่ผมจะไม่ถนัดบ้าง ถ้าถามว่า AMX 50 120 เนี่ยมันเป็นรถดีไหมในความเป็นจริงอ่ะมันคือรถที่ดี แต่มันเล่นยากมากๆ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้น ผมคิดว่ามันอาจจะต้องใช้ skill play เยอะด้วยแหละ กับความใจเย็นแบบระดับหนึ่งเพราะผมก็เป็นคนใจร้อนด้วย เอาละ tier ของ AMX 50 120 ผมจะให้ผมให้ B บวกแล้วกันครับ